ก็จะบอกว่าเงี้ยวอ่ะไม่ได้เหมือนสองคนนี้เข้าใจเปล่า คือเนทีฟอะจริงๆก็ไม่มีร่างนี้ก่อนหรอกแต่ว่าอันเนี้ย จะเรียกว่ายังอยู่ในร่าง character เดิมแต่ มันถูกเรียกว่า Maso Mode ก็คือโหมดเนี้ยเนทีฟจะเอโร่สุดๆเลยแหละ ที่แง้วเคยด่าเนทีฟว่ายายหื่นน่ะ ก็คือเพราะอย่างนี้เลย จำได้เปล่าจากคลิปที่ว่าไม่ต้องพูดยายหื่นน่ะคำนั้นน่ะ
แง้ว ไม่ต้องย้ำมากก็ได้นะ ถ้าฉันย้ำเธอบ้างนะเธอชอบไหม
เขาไม่พูดแล้วครับเขากลัวแล้วกลัวแล้วครับไม่เอาแล้ว
อ้าวนี่ไม่ต้องพูดเองเลยเหรอว่าเธอนายกลัวอะไรนะแง้ว
เฮ้ย เออสิ อุตส่าห์เก็บตั้งนาน เงี้ยวหลุดเองนี่หว่า โธ่ รู้หมดเลยว่าเงี้ยวกลัวเนทีฟร่างนี้